ที่ไม่
กินข้าวคำละสองเม็ดเดี๋ยวเหอะ
ที่ไม่ชอบกินผัก
เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวแล้วค่อยๆเลี้ยว
กินข้าวคำใหญ่ๆหน่อยด
ไหนตุ๊กแก อ่ะไม่เห็นมี
อย่าชน
ี
ไงหัวโผล่มา
เลี้ยว จ๊ะเอ๋
เจอ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋กับ มอสแล้วจ๊ะเอ๋
นี่อยู่ข้างหลังนี่ช้าช้าเดี๋ยวให้ไปนั่งกินข้างรถตู้
ค่อยๆเลื่อนมาจ๊ะเอ๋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 
คำ
ค่อยๆเลื่อนมา
กลืนด้วยเคี้ยวแล้วอ่ะ
ค่อยๆจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
กินครับ งำ
งำ
กินไปกินไปด้วยหนึ่งคำเคี้ยวด้วยเลย
ดูว่าสองคนนี้ใครวิดีโอเจ๋งกว่า
กินไปเลย
น้ำนึงเดี๋ยวพ่อใส่ตา
กูคมจะเลือกภาพที่ชัด
เคยเสร็จที่หนึ่งทำไมมาค่ายเสร็จที่โหลทุกทีเลยอะ
ผักกลับหมดนะเหลือแต่ข้าวฟองไว้
แต่ข้าวมันเยอะ
อืม
ขาขามาละไปละเตรียม
มันเยอะเลย
เปิดยกขาแล้วยกขา
ตัว
มือตรงนี้มือตรงนี้
เปิด
ปึ๊บ
มันได้กินอยู่แล้วไอ้นี่เขาไม่หนีไปไหนแล้วไม่ต้องช้านะเรากินรีบกินไป
ไปแล้ว ไปแล้วลูกค้าเขา
ช้าจริงๆเลย
ทำเอ้ย
มันไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว
นี่
เร็วลูก
เจอมันหนี
ผีเสื้อ
หนูสับไข่
ไปจะได้
ผีเสื้อคือมันไม่หนีไปไหนแล้วไม่ต้องช้านะเราไอ้ไอ้แก
ได้ไหมน่ะ สับไข่ได้ไหม
ไอ้ตุ๊กแกเท่า
แกะเองเลย
โอ้ยรีบกินนี่
รีบมันไม่หนีไปไหนหรอกกินไปเถอะเองก็
โอ้อาจารย์ไม่กินมันเนี่ย three two
ได้กินชัดน้ำมั้ง
โอ้โห
เนี่ย
one two ต้องใส่ตัวมันยังโค้งอยู่มันยังเข้าไม่ได้
เดินละเดินละก็เดินมาละ
เอ้ยพามเร็ว
ขาขยับขาหลังขยับ
ตกใจมือ
ขาหน้าขยับขาหน้าขาหน้าค่อยๆเหยียบขาหน้าเหยียบแล้ว
กลางเล็บกลางเล็บ
หัวต่อมา มีข่าวภาพ slow motion เลยโอ้โหไวความไวได้ไหม
จับไม่ทันเลยอ่ะ
เออความไวแบบ
ว้าว
มันจะไม่สตาร์ท
รีบหน่อยพามรีบหน่อยลูกอย่าช้า
ไวมาก ดูผีเสื้อดิ
แค่เศษหนึ่งส่วนสิบวินาที
กี่เอานี้ไปทิ้งด้วยกี่
ก็สามารถเผด็จศึก มอส